เฮ้ยกูเกือบฆ่ามันได้อุ้ยกูตายว่ะเฮียแล้วกูตาย ชิบหายแล้วกูแอคเกินเฮียมัวแล้วมัวแล้วแพ้แน่
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
กูบอกให้ถอไม่แพ้อะไร 30 วิไอ้เหี้ยกูอย่าแพ้ได้เลย
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ ทัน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  คลิปเรายังไม่มาเฮ้ยเฮ้ยมันมารอแล้วมันมารอแล้ว
ทันอะไรทันเหรอมันรอเนี่ย
ทัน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 
มึงต้องเคลียร์คลิปอะ
ทัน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 
เคลียร์คลิป
โอ้ย
โอ้ยตายเว้ยเอาตายเหรอ
สวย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 
คนหนึ่งคันมึงจะตายมึงตายแพ้เลยแพ้แล้วโอ้ยไม่แพ้ว่ะไม่แพ้ว่ะคลิปไม่มี คลิปไม่มีเอาคลิปไม่มีเอาคลิปไม่มีเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ยว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยการไล่ดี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 เฮ้ยได้บ้านได้ 3บ้านเราได้3บ้านเลยเราได้3บ้านไอ้เหี้ยเราได้3บ้านเฮ้ยเอาเหี้ยกลายเป็นได้เปรียบเฉยเลย
ตัด ครับ
โอ้กูเหนื่อยว่ะเหี้ยเกมกูโคตรเหนื่อย
เลิกแล้วเลิกแล้ว รีแล้ว
วันนี้แหละเราจะไปคอนกันอุ้ยเอรันดอร์ อุ้ยเอรันดอร์ อุ้ยเอรันดอร์อุ้ยเอรันดอร์ อุ้ยเอรันดอร์ ซานิดไม่ดีอะ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะทีเดียวไปเอามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเซก้าเฮียลืม เฮ้ยกูลืมแล้ว
ป่าไหวปะเนี่ยป่า
ป่าไหวไหมเนี่ยป่า ไม่ไหวไม่ไหวว่ะกูลืมไปแพ้แล้ว ปลอบใจเพื่อนร่วมทีมป่าไหวไหมเนี่ยป่า มาได้รู้เหมือนหล่อ ใครวะมึงเป็นใครอะกิกซี่เหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไอ้เฮียไม่ตอบเลย
กูค้าง
อะค้างคุยเลย
โทรศัพท์ขยะไอ้เหี้ย
<laughs> โทรศัพท์ขยะ My eSport you get ready
เฮ้
fight
ยเฮ้ย
เริ่มร้องแล้วเริ่มร้องแล้วไอ้เฮียเริ่มร้องแล้ว
แอะ
เรียบร้อย <laughs> first blood ไอ้สัตว์เอ้ยกูไอ้เฮียกิวดอแหละ first blood แล้ว
อัง
อ้าว double kill กระเดาคู่
เอออะไรวะ carry เรา
ทำไม carry เรากระโปกอะด่ามเลย
อืม กูโทษดีกว่า ไอ้หนังไข่ลิง
ไอ้หนังไข่ลิง <laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยอะไรคือหนังไข่ลิงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นไงวะหนังไข่ลิงกูไม่เคยเห็นเลยมึงเคยเห็นด้วยเหรอ
เคยดิ แล้วมันเป็นส้นตีนอะไรมันมาด้านบนเยอะแยะวะเนี่ย
เอาตาย ตายว่ะ
เอ้ยบนเพียบเลยครับ
ไม่เลยครับ
ตอน
เตี้ยมันเหี้ยไว้สัตว์แต่ละตัว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันเจ็บเปล่ามันเจ็บเปล่ากูมาแล้ว
บางสวยบางสวย
โอเคไอ้กิวดอ
ตามแล้วนะ
ไอ้ดอไอ้ดอมึงตันดิไอ้ดอมึงตันดิกูฆ่ามันเลยกูฆ่ามันเลย
โอ้ยโอ้ย
กูฆ่ามันเลย กูฆ่ามันเลยเฮ้ยกูเปิดเนี่ยโอ้มันฟิกแล้วมันฟิกหนี
เลือดเหลือน้อยดิ
ฟิกหนีแล้วมันหนีมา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 แล้วหนีมาแล้ว
ผมถอยนะผมถอยนะ
มึงมาด้วยกันเหรอสองคนอะ
วิมันเป็นจริง
ฮะมึงมาด้วยกันเหรอ
ใช่มาสามมาสาม
มาด้วยกันหมด
มากันสามไอ้แม่เย็ดคุยเอ้ยมึงมาใครตัวเนี่ยมาใครตัวเนี่ยใครตัวอะ
คนนะครับมากับเมย์
ไอเมด
ไอ้เมียด
หมื่นตา
อ๋อไอ้เหี้ยมึงเรียกไปนะสามคนนะมึง
ใช่เมดมัน
อืมระดับน็อกตี
เรียกไปก่อนนะ กูต้องไปช่วยร่างอะนะรู้ป่ะอันนี้พูดแบบจริงจัง
ระดับน็อกตี
มันระดับจักรวาลกันแล้วอะดิ
มีสาระ อะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะพวกมึง
ระดับจักรวาลแล้วระดับเนี่ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
กูเดี๋ยวกูช่วยไอลีนะกูไม่เล่นบนนะมึงมา3 คนนะมึงดูแลกันเองนะ
บังบังบัง
ดูแลกันเองรู้เปล่า
แม่กวย ไม่ไหวหรอก
กันคลิปพออย่าไปบวกดิ กันคลิปดิกันคลิปดิกูช่วยไอลีก่อนไอลีมันแย่แล้วเนี่ย
แต่
ไอลีไม่เกิดเราแพ้นะทีมมารู้ป่ะ
เราให้แครี่เล่นคนเดียวเออมันก็เกินมันก็เกิน
เฮ้ยขบวนบวกดิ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 เร็วบวกเลย skill หน่อย skill เร็ว เออโดนตายแล้ว1 ตัว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ต่อแต่สองแต่สอง เจ็บสอง สองตัวเออ
ไป
ดุดันหน่อยไอ้พวกขี้เยส
สวยครับพี่สวยครับสวยครับพี่
วัยรุ่นเทสดีมาวัยรุ่นเทสดีมา
ไหนไอ้เหี้ยวัยรุ่นเทดีมอยู่ไหนวะ มันขี้เยสกูจะจิ้มตูดมัน
นี่นี่อยู่กลางอยู่กลาง
นี่สไลด์แล้ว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 โดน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 มึงยิงกันติดทำไมไอ้โจอี้เหี้ย
yes เลยอ่ะ เอา เฮ้ยเฮียแล้วกูเข้ามาทำไม
กูถอย เออนั่นแหละว่าเละ
อะไรของมึงนะ
ถอยเลยถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยสกอร์เรามันทำไมมันสูสีอย่างงี้วะ
เอิ ม บังบังไม่ต้องไปบัง
ไปดิมึงเดินไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยอย่าไปกลัวดิกูมาแล้วเนี่ย
ถูกเกิน
มาเนี่ยมาดิอย่ากลัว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 ดิ
จำโดนไอ้เหี้ยมา
อย่ากลัวดิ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 กลัวดิกลัว
โอ้
หลังลงไปอย่าหยุด
ดิ จะตายแล้วทีเดียวเออแค่นั้นไอ้เหี้ยกูเหี้ยอะไรเรา กูเหี้ยอะไรกูบอกแล้วมึงเข้าพร้อมกู
เหี้ย comeback ว่ะ
บนเข้าบนเข้าล่างเข้า
comeback เหี้ยแต่เมื่อกี้แล้วกูยิงมันทุกตัวเลยมันจะตายมันไอ้เหี้ยมีใครตามมาเลย ไปยืนกับไอ้
ไปรุ่นจะตีอยู่กลาง
เนี่ยไปคาร์บนี่ไปมึงอะ ยกสวยเอ้ยยกสวยว่ะสวยว่ะเหี้ยสวยว่ะเหี้ยเมย์กู เอ้าเหี้ยอะไรวะนะ
โทรศัพท์ขยะ
โทรศัพท์ขยะอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงปาทิ้งเลยไปกูปาทิ้งแล้วเหี้ยแต่ป้อมเราแตกหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยปิง 200 ไอ้สัตว์
อันตินี่มันเอาไว้ใช้จังหวะไหนวะตัวเนี้ย
มึงเล่นตัวเหี้ยอะไรอะ
ถ้าเป็นนี่
ไว้ตอน
โอ้ยลีเดอร์ค้างหมดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้นี่ไงตอนมึงยิงไล่มันจะตายแล้วมึงค่อยใช้อันนั้นอะอะไรวะ
แครี่ 44,200ตากูไอ้เหี้ย
โคตรโม้ย
โอ้นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วมา
มือถืออีกคนมือถือค้างอีกคนคุย โคตรสมประกอบเลย
โทรศัพท์ขยะ
ขยะเหี้ยทีมขยะไอ้เขาดีว่ะเขาดีเขาดีอันนี้เขาดีไปหน้าเล่นมึงอะไปหน้าเล่นมึงกันหนีหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
กูฆ่าไม่ได้ตายไปแล้วตายแล้วเฮ้ยเอาอีกตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัวช่วยกันหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยช่วยช่วย
เออเหี้ยเอาดิ skill มัน
ตัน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 
เหี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพอก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เหี้ยไอ้หมามึงต้องชนะนะเว้ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยคอนแสนดาวกูได้เป็นจริงไอ้เหี้ย
เอ้ยเอง
ไอ้เหี้ย กูมึงหลอนแล้วว่ะฮะ
ไม่เคยเห็น คอน
มึงแสนดาวเลยเหรอเหี้ยเคมึงแสนดาวกู10 ล้านดาวอ่ะ
โอ้โหระดับจักรวาลจริงๆ
10 ล้านดาวอ่ะ
สมแล้วที่เป็นป่าระดับจักรวาล
ผมร้อยล้านนะ
ป่าโปลีตายตัวเดียวดูดิเห็นไหม มันสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยกูยิงยันดอมดูนะยันดอโดน2
เยเดอ
ทีตายเลย ดอฟอแม่เนี่ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮียมึงมั่วเห็นไหมมึงเดินไปทำไมวะคุยเฮ้ยจบเลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เฮียจบแล้วมึงแพ้ได้
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
คุยมึงเดินไปตายกัน3ตัวมึงมาด้วยกันไอ้เฮียแม่เย็ดแพ้แล้วเว้ยกันป้อมไงวะเนี่ยโอ้โหเฮียดูดิโคตรขี้เย็ดเลยพวกมึง ไอ้มึงขี้เย็ดจัดเลยอะมึงไปทำไมวะ ไอ้สัตว์เอ้ยแพ้เนี่ย
ซับแม่งนำ
ไอ้ลี่มึงปาไปเรื่อยดิปา
ซับแม่งขยะ
ไม่แพ้
รถคันเดียวรถคันเดียวรถคันเดียว
ไม่แพ้
โอเคพังอยู่ เอาเฮ้ยเอ็กไอ้ที่นี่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 เอ็กพอแค่นี้แหละพอก่อนพอก่อน เฮ้ยดอเป็นคุยวะไอ้สัตว์ มันตีแล้วมันตีแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเล่น
การคลิป
ตัวมาผิดว่ะ
มึงไม่ได้เลือกตัวผิดหรอกมึงเล่นผิดด้วยไอ้คุย แสนดาวมึงไม่ได้อะเนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยมึงอยากชนะมันเนี่ยมึงฟังกูดิไปดันบนคนนึงไอ้
มัวแล้ว โทรศัพท์ค้าง
ลี่มึงไปดันบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนมึงเล่นไปกูตีดังให้มึงเล่นไปก่อนมึงเล่นไปกูตีเอง เล่นไปสี่คนนะเล่นไป
ได้ไอ้เล่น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 
ไปเล่นดิคำนี้มึงไปเล่นดิ ไปตีป้อมตีแตกนะ มันจะได้ล่อเนี่ย
อืม
เนี่ยได้แล้ว
ไหว
ไหวดิ
เราเป็นป่าระดับล้านดาว
10 ล้านเฮียล้านดาวเฮียอะไร10 ล้าน
อ๋อ10 ล้าน10 ล้าน
ไว้กันบนคนนึง
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ค้างอีกแล้ว
คุย ค้างเฮียอะไรเยอะแยะโทรศัพท์เป็นคุยอะไรวะเฮีย
ซื้อให้ใหม่หน่อยดิซื้อให้ใหม่หน่อยดิ
กูต้องซื้อโทรศัพท์ให้มึงใหม่ด้วยเหรอ
เอาแบบเล่นแล้วไม่ค้างถ้าไม่ค้างนี่จะเก่งขึ้นอีก300%
กูไม่เชื่อ
รอรับอยู่รอรับอยู่
ไปเล่นไหนเล่นไหนเล่นไหน โอ้โหเฮียกูช่วยอยู่
โอ้ยโอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้ขับไปนี่กูตายไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเพิ่งได้ดูดเลือดไอ้เหี้ยเอ้ย
โถไม่บ้านไอ้ลิ
โอ้โหเหี้ยดูดไข่เลยตอนเนี้ยไอ้นี่เอาแหวนหน่อย เฮ้ยไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วการคลิปพอไอ้เหี้ยป้อมแตกแล้วพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงรวมทีมคนมีปัญหาเลยอีกตัวโทรศัพท์เป็นควยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
โทรศัพท์ขยะ
<laughs> โทรศัพท์ขยะ ไข่ลิงเฮ้ย เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยล่างแตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย อะไรวะเฮียเมื่อกี้คืออะไรวะเฮ้ยมึงเล่นมึงไปมึงอย่าเล่นนะมึงไปป่วนไว้ไอ้ตรง
เว้ยแล้วหลอน
dark อะ ไปป่วนไว้
มาดิมาดิมาดิ
ไปป่วนไว้ไปป่วนไว้
เฮ้ย
ไอ้เฮียมันตีตายแล้วบ่อยเฮียแม่เย็ด
เดี๋ยวให้มาดิ ยัง
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะโทษทีว่ะสองนัดแตด
สวยสวยสวย
เฮ้ยกัดกลางหน่อยกัดกลางหน่อยกลับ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 
สวยสวยล้างได้
เฮ้ยกลับกันกลางกลับกันกลางเฮ้ยสู้ได้หมดแล้วสู้ได้หมดแล้วไอ้ตัวแบบไอ้นี่ตายห่าหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเอ้ยกูเกือบฆ่ามันได้อุ้ยกูตายว่ะเฮียแล้วกูตาย ชิบหายแล้วกูแอคเกิน เฮ้ยกูขี้เยสเกินกูขี้เยสเกินกูขี้เยสเกินช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เลยถอยเลย
เฮ้ย
ช่วยกู
รอดว่ะรอดว่ะ
ช่วยกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคาร์บนี่มึงตีป้อมไว้คาร์บนี่ตีป้อมไว้คาร์บนี่ตีป้อมไว้ดันไปดันไปโอ้โหเกือบไอ้เหี้ยเกือบแล้ว กูกลับแล้วกลับแล้วไอ้กิวดอมึงดันเวฟนี้เวฟนึงฟังกูมึงอยากชนะ
ไปไปไปเออเออไปไหนก็ไปไป
เออไอ้ละดอยน้อยดอเปล่า คาร์บนี่มึงยิงแรงอะดิ
โอ้นี่สาดเลีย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 เข้ามัน
ยิงตีเข้าไป เอาเฮ้ยใครตายวะ
โอ้ยโอ้ยโดนดุมโดนดุม
ตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อย
เมดล้านดาวตายเมดล้านดาวตาย โอ้ย
ตายดึง เฮ้ยถอยถอยถอยมั่วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรามั่วแล้วถอยก่อน เฮียมั่วแล้วไอ้สัตว์มั่วแล้วเฮียแพ้แล้ว
หยาบ
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
กูบอกให้ถอย ไม่แพ้เฮียอะไร 30 วิเฮีย
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
เรียบร้อย
แพ้แล้ว
ร้อย
เฮียกูจะแพ้ได้เลย
ทัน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  คลิปเรายังไม่มาเฮ้ยเฮ้ยมันมารอแล้วมันมารอแล้วฟังเคลียร์คลิป
ทันเฮียอะไรทันเหรอมันรอเนี่ย
ทัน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 
มึงต้องเคลียร์คลิปอะ
ทัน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 
เคลียร์คลิป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตายเว้ยเอาตายเหรอ
โอ้ยสวยสวยสวย
คนหนึ่งคันมึงจะตายมึงตายแพ้เลยแพ้แล้วโอ้ยไม่แพ้ว่ะไม่แพ้ว่ะคลิปไม่มี คลิปไม่มีเอาคลิปไม่มีเอาคลิปไม่มีเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ยว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยการไล่ดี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 พอไอ้คิวดอพอก่อนพอก่อน ไอ้เหี้ยเกือบแพ้ว่ะเฮ้ยอย่าไปแพ้ว่ะยังอยู่เฮ้ยเฮ้ยอยู่เฮ้ย
สวยสวยสวย สวยบังเป็นการตลาดคุ้มค่าบัง
เฮ้ยได้บ้านได้สามบ้านเราได้สามบ้านเลยเราได้สามบ้านไอ้เหี้ยเราได้สามบ้าน เราได้สามบ้านเลยไอ้เหี้ย
ว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรบิ๊กเลยเอาว่ะเฮ้ยได้สามบ้านว่ะเอาได้สามป้อมเฉยเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเป็นการตลาดคุ้มค่าว่ะบังตายยังผมเกลียดแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยบังไอ้สัตว์เฮ้ยเอาเหี้ยกลายเป็นได้เปรียบเฉยเลย โอ้กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
เลิกแล้วเลิกแล้ว
กูโคตรเหนื่อย
รีบ
ไอ้เหี้ยกูเล่นมือเลยกูเล่นคนเดียวไอ้สัตว์
เหนื่อยขนาดนั้นเลย
อย่า มันอันติแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยตีบ้านเลยตีบ้านเลยตีบ้านเลยตีบ้านอย่างนั้นเลยตีบ้านอย่างนั้นเลย เฮ้ยเอาเฮ้ยป้อม้เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ
เฮ้ยเหี้ยวะเนี่ย
จีว่ะ
กำหมัดเลยสัตว์เอ้ย
มึงกำมัดเฮียอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์ฮะกูไม่ต้องกำมัดไอ้เฮียกูจะเป็นคนพูดไอ้เฮีย กูเนี่ยเป็นคนพูดอันนี้ไอ้หัวควยไอ้เฮียมึงซ่อมโทรศัพท์อยู่นี่เลยนะมึงไปซื้อโทรศัพท์ไหนเข้าใจไหม ไอ้เฮียกูนี่แหละ มึงกล้าพูดคำว่ากำหมัดเลยกูนี่ไอ้เฮีย กูนี่กำยันตีนเลยกูก็ตีนถีบกล้องเลยไอ้เฮียถ้ากูตีนถีบกล้องได้แล้วทะลุไปโดนหน้ามึงนะมึงโดนแล้วไอ้เฮียไอ้เฮียแล้วคือมีหน้าแม่งอันติเสร็จแล้วด้วยโอ้โหแล้วกูก็จะตีบ้านแล้วเมื่อกี้คลิปเข้าแล้วด้วยโอ้โห ดูดิ แม่งคนละ7คนละ10คนละ8โอ้โหแม่เย็ดไป report แม่งหมดไปตรวจเยี่ยวกันทุกตัวเลย ไปพวกเราเรามาตรวจเยี่ยวกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ